Mhm.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
Sawadee.
FC พี่น้องสุขุสุขคนมาค่ะมากินข้าวแลงนำกัน มืดแล้ว
Man
<laughs> เพื่อสิเฮ็ดแล้วนั่นแล้วนี่เนาะค่ะเนาะ Was hab heute? Was haben wir, Schatz?
Vanini, ich habe meine Lasagne.
Lasagne. Sei lustig, langsam heiß, ja.
Oh, heiß. Das ist Hähnchen, oder?
กล้วยทอด มันทอด
Mhm.
กล้วยทอด
Goldwort.
มันทอด
Mein Mantor.
กล้วยทอดมัน
Ah, Kapake Bananas.
อย่า
Ah.
อันนี้ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะ ทอด
Frühlingsrolle kannst du selber zeigen. <laughs>
นี่น้ำจิ้มเนาะค่ะ
Deine Frühlingsrolle.
มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้อาหารฝรั่งนะฝรั่ง
Verlang.
เนี่ย this
Das Verlang.
เนี่ย
Verlang-Chip. Was ist mit meinem Cola?
เจอ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย
Ich kann ich selber machen.
นี่ลักซานยาเนาะค่ะเนาะสำเร็จ
Italienisch.
อิตาเลียนีชอันซื้อสำไปอยู่ซื้อสำเร็จมา
Italienisch. Ich mach das schon.
Ich mag das
Ich mach das schon.
ja เออซื้อสำเร็จมาเนาะค่ะเนาะ
Sehr, sehr knapp.
อันนี้ก็ได้กินอาหารถือ
Oh, da ist Blech falsch.
อาหารถือปากแซ่บๆนะเพิ่นตังก็ขอบคุณครับโจด
Gerne.
นี่โรยหนาด้วยชีสเนาะค่ะมันสิอันเราอบออกมามันสิเป็นเหลืองๆไหมนี่เหลืองๆอันน่ากินน่ากินค่ะอบโรย หนาชีส
Kennen das doch bestimmt, oder?
ฮะ
Sagst, das kennen die doch bestimmt.
Manchmal nicht alles im Dorf, weiß ich doch nicht.
Oh ja, ja, ja. Horn, Horn, Mack, Mack.
ฮ้อนมากมากอบมาใหม่ๆยังฮ้อนอยู่ค่ะ
Schwer, schwer. Ja, das nehme ich mir.
ฮ้อนฮ้อนมาสั่นค่ะโอ้ยกลัวเสียแล้วค่ะเพื่อนเนาะอาหารแบบพวกตัวทอดนี่ป้าอยู่บ่ค่อยถนัดเนาะค่ะเนาะคันอาหารลาวอีสานนี่ถนัด เฮ็ดปุ๊บปั๊บกูดอัปทิต
Ja, zum Wohl.
ค่ะก่อนสิลงมือไปอยู่กะขอบคุณเพื่อนๆ FC สุขุสุขคนเด้อค่ะ
Zum Wohl.
สมบูรณ์
Dir auch zum Wohl. Cola in Angola.
ก่อนสิลงมือไปอยู่ขอบคุณเพื่อนๆ FC สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจเขามาติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะมาค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุขคนแล้วมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้กินอาหารฝรั่งค่ะ
Verlang? Verlang schmeckt das. Mhm.
อาหารฝรั่ง
Verlang? Mhm. Mhm, จับจับครับ Mhm.
ฝรั่ง essen อาหารฝรั่งฝรั่ง essen
Nudeln mit Käse. Mhm. Alles mit Käse überbacken.
Schnitzel mit Käse überbacken. Überall Käse, Käse. Gut.
โดนๆกินเท่านึงก็แซ่บค่ะเพื่อน แซ่บอยู่
Horn.
<laughs> หอนเนาะ
Oh, haben wir mal.
เขาสิเฮ็ดแบบอันเป็น Nudeln แผ่นไหมค่ะนี่เนาะ Nudeln แผ่นแล้วก็สิผัดอัน ผัดเนื้อไหมแล้วก็เฮ็ดเป็นแล้วก็สิราด ราดหน้าราดแผ่นอัน Nudeln นะคะเป็นสั้นๆไหมค่ะ
Von mir. <laughs> Was ist das?
อืม
Aha.
Ist gut, Leute, guck mal. อืม ปอเปี๊ยะไปอยู่เฮ็ดเองค่ะเพื่อน เฮ็ดเองแล้วบัดนี้เฮ็ดหลายๆแล้วก็สิใส่แช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ ยามอยากกินก็เอาออกมาทอดกินไหม <laughs> เฮ็ดแบบนั้นนะคะ
กินข้าวกินข้าวครับ
กินข้าว ข้าวครับ
ลูกค้า
อืม
Fisch ครับ
แล้ว อืม
Mmh, das ja ครับ
มันจอยมากขึ้นอืม
Selbst gemacht. Habe ich gemacht. Mmh.
แซ่บแมันบ่
Mm.
แซ่บเนาะ
ครับ Das ist gern. Frühlingrolle von meiner Ravi.
อืม
Mhm. Oh. Schön knackig.
ลังว่าแซ่บนะคะมัน
Sehrครับ
ลังว่าแซ่บไปสั่นว่า
Das ist der einzige Grund, warum ich mit dir zusammen bin.
อืม
Du kannst Frühlingsrolle. Spaß.
อืม แซ่บอยู่แต่ว่าต้องเผ็ดๆจังค่อยสิแซ่บแห้งแซ่บแซ่บค่ะคุณผู้ชม อืม อร่อย ฝรั่งอร่อย
So, wir sind gleich fertig. Kannst du sagen, die können kommen.
แต่ว่าเอิญเพื่อนๆมากินแล้วเห็นไหม แต่เพิ่นอิ่มแล้วใช่ไหม กับเขายังเหลือหลายอยู่เห็นไหม
Gut.
อืม
Gut. Willst du noch ein Stück? Ich esse noch ein bisschen.
อืม อืมอืม
Ich esse noch ein bisschen.
Aber nimmt doch alle.
Nee, das ist so viel.
Kann Kaffee
Na, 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 ein bisschen.
Mhm.
Jetzt, wenn es so heiß, kann man es essen.
Mhm. ลุงจอยเป็นแจก
Ist noch ein bisschen Soße. Hm?
อืม
Ja, ist ja noch, nimm doch.
อืม Ich will nicht mehr.
Kennst du ein bisschen was, wenn er Bilder hat?
<laughs> อาหารจืดปากตาเขาอยู่ <laughs> ยังผ่อนเนี่ย
Wo da drin?
เดี๋ยว
Muss man klein machen und schneller kalt werden. Es bleibt lang heiß.
ปอเปี๊ยะอีกแค่อันนี้ก็เพื่อน
Hm?
Noch einer dann.
Ja.
Mhm.
Ja, und voll.
Ja.
Alles mal gut.
Mhm. Gibst du bei Fernsehen?
Ja, jetzt mal manchmal. Ich habe so viel getrunken, vorhin schon eine Flasche.
อืม มันก็พักมวนก็พักเนี่ยโอ้ยแสบ
Hm?
มาก็ มือ
Ja.
ฝรั่งเนี่ยกินผักไม่ค่อยเป็นนี่ค่ะ ไม่ค่อยกินผัก
Hm.
มันก็จะห้องนะ
Die Süßkartoffel,
มากินผัก อืมนะ
Oder der nervt doch.
น้ำจิ้มกระแซ่บปันเพื่อน
Zap, zap, kap.
อืม น้ำจิ้มไปซื้อไปยูซื้อสำเร็จบ่ได้เฮ็ดดอกนะคะเนาะ ซื้อสำเร็จมากนะ สำเร็จ จากร้านเอเชียนะคะ
Hm.
น้ำหอนนี่ติลงเกิดเนาะ อืม
Bin gespannt, ob wir nächstes Jahr wieder nach Thailand können.
อืม
Hm?
Next year ja.
Ja, ja, hoffentlich.
อืม
Ich bin voll. Bin satt.
Ja, Moment, ich probiere mal.
Ja, ich hab schon voll.
Mhm. Mhm.
Jetzt nichts mehr. Hm?
สวยๆเนาะโอ้ยทอดมันทอดก็แซ่บไข่เมือง แล้วกินข้าวคำโพดมื้อนี่ ข้าวคำโพดกินไม่ได้หลายกินได้ซ้ำนี่แหละค่ะเพื่อน ลุงจอดกับอิ่มล่ะ ต่างคนต่างอิ่มเพราะว่ากินข้าวคำโพดแล้วบัดนี้ นึกจังได๋บุไปขันไปยุ ไปอยู่เป็นคนเฮ็ดไปยุแล้วชิมไปนำแม่มันก็บ่อยากเด้บัดนี้บัดยามมาเฮ็ดอันยามมากินนะ
Gut.
อิ่มแล้วเนาะ
Mhm.
ฝรั่งอิ่มแล้ว ฝรั่ง
Verlangen zufrieden. Verlangen voll.
ฝรั่ง
Ich hab schon voll.
อิ่มแล้วฝรั่ง
Verlangen jetzt zufrieden.
ฝรั่งก็สิไปเบิ่งหนังเด้อบัดนี้ มักเบิ่งหนัง
Faulenzer.
เบิ่งดีดีเบิ่งหนังค่ะเพื่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปอยู่กับลุงจอดกะเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อค่ะเพื่อนๆ
Ding, ding.
เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ